ครับผมเพียวนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมา สุ่มชุดระดับตำนานผู้พิทักษ์รัตติกาลนะครับทุกคน เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้นะครับว่าผม จะมารีวิวชุดนี้ให้ดูกัน มาครับ เริ่มสุ่มกันเลย อู้ได้เลย โอ้โห คนเราได้เลยอะ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วทุกคน โทเค็นที่สามแล้วนะครับ เพชรเราจะหมดแล้วเนี่ย ทุกคนเพชรผมจะหมดแล้วครับ เอาไงดี อันอันสุดท้าย เพชรผมเหลือสองพันแล้ว ไม่รู้จะพอหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เอาดี เอาดีทุกคน เอาดี ได้แล้ว โอเคครับ เราได้ชุดออกอ่ะทุกคน คือ ผมไม่ได้โทเค็นแต่ผมได้ชุดออกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเวอร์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  มาดิครับ ผมผมผมได้แค่สี่โทเค็นนะครับแต่ผมได้ชุดอะครับ เออ เป็นอะไรที่สุดยอดมากคน สี่ อือหือ เฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ท่าทาง ได้ท่าใหม่มาท่านี้ มีท่าคู่แต่ผม เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปหาเพื่อน ตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อน อันนี้ท่าแบบสีแดงผมมีอยู่ท่าเดียวนะครับ นี่อันนี้ก็เนี่ยสวยมากทุกคน ตุ้มมาเลย อันนี้ อันนี้ผมไม่มีครับ โปรไฟล์ โปรไฟล์โปรไฟล์ นี่ครับการ์ดตัวนี้เลย สุดยอดมากสวยมากครับ หนึ่งก็ได้มาอีกเยอะเลยอ่ะครับ <coughs> อืม แคน ผมไม่อยู่เยอะแต่แคนผมแค่เวลหนึ่งอะ ใครอยากเข้าแคนผมได้นะครับแคนผมไม่ดังหรอก ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อแคนเลยนี่แคนเพื่อนผมมาตั้งให้ นะครับ มันเอามันเอาไปตั้งเล่น ตอนนั้นมันผมให้มันเป็นหัวหน้าแคนแล้วผมก็ออกจากแคนแล้วก็ไปอยู่แคนอื่น <laughs> ทีนี้มันก็เปลี่ยนชื่อแคนนะครับ ผมชอบสีฟ้าดังนั้นผมจะใส่สีฟ้า ลัคกี้รอยัลเนี่ยทุกคนเนี่ย เนี่ยชุดชุดมันออกอ่ะแต่ผมได้สี่โทเค็นอ่ะ สุดอ่ะ สุดไม่สุดอ่ะทุกคน ชุดไม่ไม่ได้ไม่ได้โทเค็นที่ห้าเลยได้ชุดออกเลยอ่ะ เออ สุดไม่สุด นี่ ลองไหมเนี่ยลองไหม เผื่อจะได้หัวที่ถูกใจ เกลือทั้งนั้นน่ะ เอาหมดแล้ว ของผู้ชายนี่ มันแข็งทั้งนั้น นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ สี ขอเปลี่ยนสีกัน ยืนยันโอเค อืมโอเค ถือว่าชุดสวยมากนะครับ มาลง แล้วงั้น แบบสี่คนนี้ก่อนผมกลัวตาย นี่ครับนี่ครับทุกคนจะเป็นท่าเปิดตัวนะครับตอนเข้าทีม นี่ ถุงผมไม่ใช่โนหนึ่งนะครับโนหกพันกว่า เออคือ คนอื่นเขาโนหนึ่งโนสองโนสามโนสี่ผมอะโนหกพันอะ สุดไม่สุดอะทุกคนโนหกพันอะ เออ
It was a nightmare to be stuck on the island.
เดี๋ยวผมเอาคาตานะให้ดู
But also a dream too, kinda.
ด้วยนะครับ
You know, with her.
ผมผมได้ใส่คาตานะมาไหมเนี่ย วันนี้ผมจะเล่นสไน เพราะผมใส่เซตสไนมา คือผมชอบใส่ตัวแม็กซิมอะ แต่ผมก็เล่นเซตสไนอะ แต่แม็กแต่แม็กซิมมันไม่ได้อยู่ในเซตสไนอะ เออ เสียงซึ้ง แม็กซิมมันพันยาเร็วนะแล้วผมเป็นคน พันยา สิพันยา ไม่ค่อยชอบพันยาเท่าไหร่ แบบวิ่งไปตายอะไรเงี้ย มันจะใส่มาเพื่อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็จริง แต่แม็กซิมมัน สวยดี จุดชมวิวไหม รอเลย
I don't know where we are,
<coughs> ไป จุดชมวิวกัน
but I'll get us out of here, Kelly. I promise!
มา ชุดใหม่รัตติกาลนะครับนี่ครับ นี่อย่างสวยอ่ะ สุดจัดอย่าบอกใคร มาเลยมาเลย ปะ
ได้ปืนแล้ว
ดูท่าวิ่งดูดูดู <coughs> ตัวเสื้อคลุมข้างหลังนะครับ ตามหาคาตานะกัน สกิน ปกติผมจะเล่น สี่ วี สี่ แต่ สี่ วี สี่ <coughs> ช่วงนี้ ในหมวดจัดอันดับมันรีแรงเนาะผมไปอยู่แรงแพลตินัมหนึ่งอ่ะผมไม่ค่อยได้เล่น หมวดจัดอันดับผมเล่นได้ สี่ สี่ แรงผมก็เลยตกไปอยู่ <coughs> ตอนแรกอ่ะ มันอยู่โก โกไอวีทีเนี้ยผมไปดันแรงมาฮะ นะครับ มา ชื่อ เอ เค ผมไม่เล่นหรอก ไอเรื่องแปดนี่ ดีสุด วิ่งหาคาตานะแต่ก็ไม่เจอ อืม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อยากได้สไนอ่ะ นั่น มาเล็ดเล่นได้ ขอให้เป็นสไนอ่ะทุกคนผมเล่นได้หมด อืม แถวนี้มีตัวไหม ผมเล่น Barrett แต่ผมใส่ไอริสอะ ผมชอบ snipe มากกว่า รู้สึกว่ามันยิงแรงกว่า แต่เรื่องทะลุ ice wall ไม่ต้องห่วงผมใส่ไอริสมานะครับ ผมเลยอยากเล่น เอ ดับเบิลยู มากกว่า Barrett ผมไม่ค่อยอยากเล่น ผมก็เล่นได้ มันเป็น snipe เอายิงเอากดผิดไปกดยิง เดี๋ยวไปซื้อของตู้ก่อน ใช้กระสุนสไน เยอะๆเลย ซื้อกรอบกับหมวกด้วย สองฟองมา คาผมไม่อยากเล่น ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นคา มันยิงเบาอ่ะคน ยิงยุงยังไม่ตายอ่ะ ปืนคาเก้าแปดอ่ะ อืม ลูกซองผมเหลือกระสุนแค่สองนัดอ่ะ เดี๋ยวค่อยวิ่งวิ่งฟ้าเอา
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้ย ปะปะ
ไปตรงนั้นของอยู่นี่อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ไม่รู้อ่ะผมจะไป ผมจะไปตาย
ไปตรงนั้น
นี่นะแม็กซิมมันทำให้กินเห็ดไว้ด้วย
ตามมา
ผมต่อสไนเขาตรงนี้ก็ได้นะ ผมต่อเขาจากตรงนี้ก็ได้
ตามมา
สวย เหมือนเห็นแล้วนะ
ตามมา
แถวนู้นป่ะ สลิงไปดูกัน <coughs> ขอขึ้นบ้านก่อนนะครับ
ช่วยด้วย
โอ้ยเบอร์สาม
ช่วยด้วย
มันอยู่ไหนอ่ะ <coughs> มาละมาละ มาละมาละ อยู่นี่ หรือเปล่า เบอร์สามจ้องจะเล่นมันอยู่ มันยังไม่เห็นตัวเลยอะ เฮ้ย ตรงนั้นไหมตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ย เกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะตัวนั้นน่ะเกือบตายนะเกือบตาย อุ้ย ระวังระวัง ดาวเลยเป็นไงล่ะ ผมให้บาเลตเขานัดเดียวเอง
ระวังด้วย
นัดเดียวน้อง เอาไปเม็ดเดียวพอ ยังอีกยังไม่อยู่ดิ ชาร์จเลยละกัน อุ้ย อุ้ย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  ออกก่อนออกก่อน ล่วง ล่วง ไม่เป็นไร รับไม่เป็นไรถือว่าช่วยกัน
Double kill.
ไอวอลดาวยังอุ้ย อุ้ยผมลืมใส่ skin มาไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกหน้าล็อบบี้เดี๋ยวผม เอาให้ดูครับ อืมถือว่าตี้เราก็ตึงอยู่นะ รอดมาได้นี่ก็สุดละ อยากได้ snipe ผมยังไม่ได้ เวลาผมอยากเล่นปืนอะไรมันก็ไม่มี เวลาผมไม่อยากเล่นมันก็มี เฮ้ย สอง เขียวหลังเนี่ยทุกคน โดน โดน อุ้ย ทำอะไรเพื่อนผม ถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน
ช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่า ก็ชนะก็ถือว่าก็ขึ้นแรงนะทุกคน อืม มาครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูอาวุธเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโซน freestyle นี่ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่โคตรเท่เลยนะครับ นี่ ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นดาบ saber lightsaber ทุกคนที่ที่ตอนแรกมันจะมีแค่ดาบแล้วพอกดแล้วมันจะมีแสงไฟออกมา ไม่แบบนั้นเลยนะ feel นั้นเลยอะทุกคน feel lightsaber จริงทุกคน ลองลองไปสุ่มดูนะครับ ราคา ก็แรงอยู่ นะครับ ก็แรงอยู่สำหรับผมอะ แบบบางคนอาจจะไม่แรงนะครับผมคือมันแรงเลยแหละ ราคาเนี้ย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ